ดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวจ้า บ่ได้ออกมาหาเห็ดหาหน่อไม้หลายมื้อจ้า เขาว่าน้ำท่วมมาท่วมอีหลี เบิ่งดู ป๊าด น้ำแหม อันนี้ไฮ่นาเด้อจ้ะ บ่เห็นฮอดยอดเขายอดอิหยัง โอ้ย พุ้นน่ะ เล้าไก่เพิ่นก็ยังบ่เหลือ บ่ยัง อันนั้นเป็นคลองน้ำเด้อจ้ะ นู่น คลองน้ำ อันนี้ก็เป็นทุ่งนา นี่ นี่ โอ้ย ท่วมหมด เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งทางสิไปหาหน่อไม้เฮา สิไปหาเห็ดกะเฮา เบิ่งดู โอ้ย สิไปได้ซ้ำบ่น้อบาดทีนี้ ไปลองไปเบิ่งข้างหน้าเบิ่งจ้ะ พุ้น หม่องสิเฮาสิไป ไปลองเบิ่งจ้า มาฮอดแล้วจ้ะ โอ้ย หม่องสิข้ามไปแหม โอ้ย ห้ามผ่านพะนะ เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง โอ้ น้ำมาค่ะ แฮงอีหลี แต่กี้อันหม่องทางนั้นอันเป็นทางเลยจ้ะ ข้ามได้อยู่ ตอนนี้มันขาดแล้ว สิพาไปเบิ่ง นี่ อันนี้ก็สิข้ามได้อยู่ตัวนี่ ป๊าด น้ำแหม ลวดมาแหม โอ้ หลายแฮงอีหลีพี่น้อง ดีแต่ว่ามันบ่ท่วมบ้านเนาะ ทางอื่นเขายังท่วมบ้านหลายเติบอยู่ ป๊าด น้ำไหลเชี่ยวไหลแฮงอีหลี เบิ่งดูจ้ะ พุ้น เข้าไปฮอดพุ้น ป๊าด พี่น้อง นี่ ตะกี้นะจ๊ะเนี่ย หม่องนี่ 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 หม่องนี่เป็นทางเลยจ้ะ ข้ามได้ ตอนนี้ข้ามบ่ได้แล้วเนี่ย น้ำมันแฮงจ้ะพี่น้อง ที่ทางเฮาอั่นสิไปหาเห็ดหาหน่อไม้แล้วจ้ะ นี่ มันพอข้ามได้บ่เนาะ รถอัน มอไซค์ รถสามล้อพ่วงเขาคือจอดไว้อันหม่องหัวสะพานนั่นเนาะพี่น้อง สะพานนี่แข็งแรงดีบ่ โอ้ นี่พี่น้อง ป๊าด เบิ่ง น้ำไหลเข้าไฮ่นาเพิ่น นี่ ไปหนทางเฮาสิไปนี่มันเป็นตาข้ามได้บ่ โอ้ เป็นตาข้ามยากแท้ มันลึกหรือจังใด โอ้ น้อง โอ้ โอ้ มันสิ โอ้ โอ้ หม่องนี้เนาะ ลึกเติบเด้อนี่ ท่วมฮอดอันเกิบแล้วพี่น้อง เกิบไอ้บูทแหม <laughs> บ่แม่นเกิบแตะเนาะ เกิบบูทแหม ครึ่งแข้งพี่น้อง โอ้ น้ำแฮงแท้เนาะ เฮาสิขี่รถขวมไปได้บ่เนาะนี่เนาะ แต่รถติดง่ายแท้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง ย่างอันเบิ่งน้ำ มันไหลแฮงอีหลี จนว่าสิลอยไปนำน้ำเนี่ย ย่างก็ยากยากอยู่นี่ โอ้ย โอ้ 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 เดี๋ยวไปอีกหม่องนู่นมันสิไปได้บ่ พี่จ้ะ ฮอดหม่องแล้ว โอ้ย หม่องนี้แฮงๆ คัก คุณดู ไผตัวน้ำมันเข้ามาแฮงบัดนี้ เขามันก็สูง สู้น้ำได้แล้วพี่น้อง โอ้ แฮงคักอีหลี โอ้ เลยสิล่ม พุ้น โอ้ มันสิเป็นตาไปได้บ่ <laughs> ย่านรถพัดไปนำน้ำ อู้ แม่นอยู่ รถเพิ่น มันแฮงพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นข้ามเด้อ มาทีนี้ พุ้น โอ้ ใจเอาอีหลีเนาะ เอ้ย ใจเอาอีหลีเนาะ โอ้ ได้อยากหลาย โอ้ ได้หลายเด้ พุ้น โอ้ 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 เอ้า เป็นหยังล่ะน่ะ จังซี่แล้วพี่น้อง คันมาเอามันก็สิยากยากจังซี่แล้ว รถดับก็สิได้อยู่จังซี่แล้วพี่น้อง โอ้ย ใจถอดแล้วล่ะ บ่ไปแล้ว เบิ่งดูพี่น้อง รถกะดับบัดทีนี้ น้ำก็เชี่ยว โอ้ย เป็นตายากๆ โอ้ย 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 อย่าให้ไปเถอะเนาะพี่น้องเนาะ อยากสิไปหาหน่อไม้หาเห็ดมาฝากอยู่ก็ โอ้ย เดี๋ยวให้น้ำมันลดอีกบ่เกิน 2-3 มื้อดอกจ้า อันมื้อนี้อัปเดตได้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ นี่เด้อ นี่ ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ลาส่ำนี้จ้า อัปเดตข่าวสารส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ